เราไปเดินเที่ยวผาช่อกันครับ อ๋อ สี่ร้อยเมตรเอง สี่ร้อยเมตร
ผาช่อสี่ร้อย
สี่ร้อยเมตร
นี่
เมตร
ผาช่อ
ไปแล้วนะ
เนี่ยทาง
เขียนว่าม่อนลองเฮงไม่ต้องเลี้ยวไปไม่ต้องเดินไป
ทำไมอ่ะไป
ไกล
โอ้ชัน
มันจะขึ้นม่อนลองเฮงนะมันจะขึ้นที่
แล้วแล้วเดี๋ยวเลี้ยวกลับมาตรงนี้เลยใช่ไหม
กลับมาตรงนี้
อ๋อโอเค
อ่ามาดู
งั้นเอามอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าพวกเรา
เส้นทางครับ
ไม่รู้รถไป นั่น
เนี่ยเราไปฐานที่เก้ากัน พอ ไปฐานที่เก้าพอ แล้วก็ค่อยเดินกลับ นี่เป้าหมายเราคือฐานที่เก้าครับ ผาช่อ อ่ะไป มหัศจรรย์ผาช่อ เห็นทางเดินครับ ประมาณสักสี่ร้อยเมตร เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดจะมี แปดเก้าฐาน แต่เราจะไปฐานที่เก้า ทางเดินสบายครับ ไม่ขรุขระ เขาจะปูหินไว้ให้ ก็เดินสบายเท้าดี ลูกก็ไม่เอาแล้วครับตอนนี้ ถึงกับสลบนอนน้ำลายย้อยเลยครับ แม่มัน ไป นี่น่าว่าเป็นทางน้ำนะน้องนะ
อืมเหรอ
ลำธาร
มันก็แห้งแล้งเกินเนาะ
เนาะ คือ มีแต่ทางแต่ไม่มีน้ำ แห้งขนาดนี้เลยเหรอแรงขนาดนี้เลยเหรอ นี่เดือนอะไรเดือนธันวา โอ้ ใช่แหละนี่เป็นทางน้ำ แต่ไม่มีน้ำ เหลืออีกสามร้อยเมตรครับ อุ้ยน่าไปดูหน่อยนู้น อ๋อนี่เป็นทางเดิน ศึกษาธรรมชาติ ไปดูลงลงไปดูไหม ลองไปดูกันไหม สถานที่สถานีที่สิบ ไปดูว่ามันเป็นอะไร อ๋อประติมากรรมหยาดน้ำฝนเนาะ เนี่ย สายแป้งบริเวณ หน้าผาพบแห่งเดียวในประเทศไทยฝุ่นละเอียด อ๋อนี่นี่ อย่างนี้ครับ
แต่ขึ้น
นั่นนะ
เป็นแบบธรรมชาติ
สถานีที่สี่แล้วไป
มันมาเป็นนี้
เดี๋ยวเราไปสถานีที่เก้าครับ
มันเป็นยินเป็นอย่างขึ้นได้นะ ไม่ชอบยินนะ
ผาช่อ สวัสดีเดินบ่ายว่าลุง ทางนี้
ไม่คุณมันเบ้อ
เอา
อ๋อมาขึ้นไม่เรา
หลอด หลอดป้าน
ไม่ว่าไปกันนี่
เนี่ยทางเนี้ย ด้วย
ไปทางนี้
ฮะ อ๋อนู่นต้องขึ้นนู่นแล้ว
แล้วคุณย่าไปได้ไหมอ่ะนั้น
คุณย่าต้องขี่หลัง
ไม่ต้องคุณย่าเดินได้
ไม่ไหวเลยดิ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวมันไม่จะเบียวคลิปไปเลย
นั่นเลย
มันหลัวขึ้นกวนมั้งนี่
นั่นเลย อ่าเลยเว้ยเดี๋ยวคลิปฟรีบ่ได้อะ
อืม
เขาคิดบอกมาเดี๋ยว
ไม่ฟรีครับ
เดี๋ยว
ครับ
เงินไฟทางเป็นเต็งๆเลยแต่นั้น
นี่เราพัก พักกันครับ
แม่เหนื่อยจังเลย
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
เย่งกันมาเด้ง
ไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่ได้
งูกลางบนนู่น
สู้ต่อไปอย่าได้ถอย
อ้ว
ฟังยายก่อนครับ
อะไรครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
เด็กๆ
ถึงไม่เสียเบี้ยก็คุ้มเลยทีนี้ ไปแล้วครับคนไม่เสียเบี้ย
เออไปพี่เด่นตามไปลำดับร้องกับคนไม่เดียว
เราก็จะไม่หยุดไป
ไปคนไม่เดียวเบี้ยขึ้นก่อน ไป ไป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 
คุณเบียร์
อ่าตาว่าคนเตี้ยเบียนต้องนั่งปากก่อนกัน
ก็ม้มมาแล้ว
ไปเลย
เรามาถึงผาช่อแล้วครับนี่คือผาช่อ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ถ่ายกับเขาด้วย
ได้ได้ได้ยินดีเลยครับ แล้วก็ไปเอารูปที่คนนี้นะครับ
โอเคครับ ใกล้ตลาดไหม
ใกล้ใกล้
ตลาดเทศบาลนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ควนเนียง ไปใกล้ๆกัน
แต่เดินกลางหลังกันบ่ายว่าล่ะ เดินกลางหลังทรายมันมา
นี่นี่
เต๊ด เต๊ดเต๊ด เต๊ดหน่อยสิ เป็นไงครับอาเต๊ด
เหนื่อยไหมใครเหนื่อยยกมือขึ้น แต่มัน
ใครหิวนมยกมือขึ้น